เย้ กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของการไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะช่วงนี้เนี่ยจะให้ได้หายใจหายคอผ่านการตอบคำถามนิดนึงซึ่งเราได้มีการรวบรวมคำถามทางบ้านนะครับพร้อมๆกับที่เราเนี่ยจะมีการดูแบบเหล่าบรรดาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแฟนคลับนะคะที่กำลังคอมเมนต์ถามกันมาแบบ real time เลยตอนนี้ใครก็ตามที่มีคำถามอะไรในใจอยากฝากให้ฟาโรห์นะคะช่วยถามออกไปถึงน้องๆทั้ง3คนนะคะก็สามารถที่จะพิมพ์มันเข้ามาได้เลยที่หน้าไลฟ์ของเรานะคะตอนนี้เอาล่ะทั้ง3คนขาตอนนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ย ฝากถามกันเข้ามา
ครับผม
อย่างแรกเลยค่ะถามว่าทั้ง3คนเนี่ยรู้จักกันมากี่ปีแล้ว
3 ปีกว่า
3 ปี
โอ้ผมเจอแจ็คกี้ประมาณ3 ปีกว่า
ใครเจอใครก่อนคะตอนนั้น
ผมเจอเติร์ดก่อนครับแล้วเติร์ดเจอแจ็คกี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราค่อยมาเจอกันอีกทีนึงครับ
โอเค
งงไหมครับเป็นแบบ parallel universe
ค่ะหน่อยเสื้อว่าผู้ส้มทั้งห่อนี่งงเหมือนกันค่ะหน่อย
ผมกับเติร์ด
คือเอาเรื่องง่ายๆคือผมเจอปอร์เช่สมัยปอร์เช่หัวฟ้าแล้วผมหัวสีดำ
เออ
เราเคยอยู่ค่ายเดียวกันมา
อ่า
แล้วก็
ก่อนครับ
ค่ะ
ผมอ่ะเจอแจ็คกี้ตอนที่ผมหัวสีชมพู
อ่า
แล้วแจ็คกี้หัวสีดำส่วนแจ็คกี้เจอปอร์เช่ตอนที่แจ็คกี้หัวสีส้มครับแล้ว
พี่ว่ากลับไป
ใช่ใช่ใช่
ปอร์เช่หัวสีดำ
ที่อันเดิมน่าจะ
ใช่
ใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่มันคือใช่
ให้เราประเด็นคือให้ฟ้าจำเป็นสีด้วยประเด็น
กี่ปี
ลำพังอันเดิมก็ยากแล้ว
ไม่ไม่ปีผมกับเติร์ดมัน
ก็คือฟ้าเจอดำ
ใช่
ชมพูไปเจอส้ม
ใช่ชมพูเจอดำฮะ
กูจะดำ
ชมพูเจอดำแล้วส้มไปเจอ
ส่งมาเจอดำ
ส้มไปเจอดำ
ดำตอนนี้ดำหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อดำหมดแล้ว
อ่ะก็ อ่ะ คำถามต่อไปค่ะถามว่าถ้าสมมุติว่าให้ระดับความสนิทกันจาก1 ถึง 10คิดว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละคู่อยู่กันระดับ อะไรมาส่งเหรอคะ
ส่งอะไรมา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นึกว่าของกิน
คิดว่าใครสั่งไอติมตัดหรืออะไรมาส่งนะคะเอาล่ะแต่ละคนจาก1 ถึง 10คิดว่าสนิทกันอยู่ระดับไหนกันบ้าง
สนิทกันเกินไปหน่อย
จริงเหรอแสดงว่าเกิน10อีกเหรอคะ
เออผมว่าเกินทุก
เกินไป
จริงเหรอ
คนแหละ
มันไม่มีเลขครับ
คือรู้ไส้รู้พุงกัน
อืม
อย่างที่บอก
อืม
โอเคเห็นด้วยแล้วจากเมื่อกี้ที่มีการแฉเกิดขึ้นนะคะก็มีการยอมแพ้แต่โดยดีนะคะต่อไป
ใช่ครับ
TRINITY ในนิยามของหนุ่มๆทั้ง3คนคืออะไร คำว่า TRINITY
TRINITY ความฝันครับ
ความฝัน ใช่คิดอะไรคะ
ความรักฮะ
ความรัก
ใช่
passion ครับ
passion ชอบมากจริงก็คือว่ามันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ไม่พูดถึงแล้วค่ะ อยากให้หนุ่มๆนะคะแฉนิสัยแปลกๆของเพื่อนอีก2คนเอาอย่างนี้ใครอยากแฉเป็นคนแรก
นิสัยแปลกๆเหรอครับ
ผมเป็นคนสุดท้ายแล้วกันฮะ
ใช่ใช่
แชร์สามคนนะฮะ
สมมติว่าแบบเป็นแบบปอร์เช่ก็แฉแบบอีก2 คนแจ็คกี้ก็แฉอีก2 คนสับไปเรื่อยๆมาเริ่มค่ะที่คนแรก
อ๋อโอเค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 
ผมแล้วกันครับ
ได้ค่ะ
ของแจ็คกี้อ่ะผมไม่ค่อยมีเพราะว่าช่วงนี้น้องถ่ายละคร
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอกันส่วนของเติร์ดอ่ะผมเพิ่งไปเที่ยวกับเติร์ดมาครับ
อ่าฮะ มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณขา
ที่ไหนมีแสงสว่างครับ
ที่นั่นจะ
เติร์ดจะหลับครับผม
ทำไมอ่ะ
เติร์ดเป็นเหมือนค้างคาวอะพี่เป็นแบบทุกอย่างมี
อ่าฮะ
energy
อ่าฮะ
มี active ทุกอย่างมีตอนกลางคืนครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ไล่ไปนอนก็ไม่นอน
กลางคืนกลางเขาเรียกว่ากลางวันไม่ตื่นกลางคืนไม่นอนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอเราเป็นคนกลางคืนใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าเป็นคนแบบชอบความเงียบสงบหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ครับเป็นคนสร้างเสียงให้ผมรำคาญฮะ
โอเค
ผมเป็นอารมณ์เหมือนลำโพงข้างห้องที่เปิดดังๆเวลาคุณกำลังจะนอนนะ
จริงเหรอคือเราทำอะไรเราพูดเราเล่นเราร้องเพลงหรือว่าเราทำอะไรอ่ะ
ผมทำทุกอย่างเลยครับไม่มีใครพูดผมพูดกับตัวเองก็ได้
ผมจะนอนแล้วเติร์ดร้องเพลงคนเดียวฮะ
อะไรแบบนั้น
คือนอนใช่ไหมครับแล้วเติร์ดก็ร้องเพลงร้องเพลงอยู่คนเดียวผมก็แบบ เอ๊ะถ้าเกิดเตือน มันน่าจะร้องเพลงต่อเพราะรู้ว่ารำคาญก็เลยทำเป็นไม่ได้ยิน
ไปเลยดีกว่า
ไม่เลยแล้วก็หยุดร้องเอง
แต่เขาแบบชอบร้องเพลงแบบจังหวะแบบ สนุกสนุกเสียงดังๆใช่ป่ะเราลองสิวันหลังเวลาเพื่อนนอนอยู่อะร้องพวกแบบลาวดวงเดือน
อ่า
เรานั่งอยู่ปลายเตียงเลยนะ
โอ้โ
ไม่
นิ่ง
ห
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยกลัวเองนะพี่
ๆเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ผมเดี๋ยวผมจะกลัวเอง
กลัวกลัว
เอาเหรอเอา
พี่
มีนางรำมาลำใต้เตียง
เหรอเอาเหรอ เอาเหรอไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
ผมตื่นมาปรบมือให้เติร์ดเชื่อทำไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไม่เอาสิอ่ะถัดไปอ่ะมีเรื่องแปลกๆของสองคนบ้างไหม
ไม่เอานะ
เอาจริง ไม่ค่อยมีนะว่า
อ่าฮะ
ทั้งสองคนก็ไม่ค่อยแปลกหรือว่าไม่รู้ผมแปลกเองหรือเปล่า
เออวันนี้งั้นอยากจะฟังจากฝั่งของเติร์ดบ้างแล้วแหละ
อ่าฟังของพี่เติร์ดก่อนดีกว่า
เติร์ดจ๋า
ปอร์เช่เป็นคนที่ react เวลาเจอของอร่อยใหญ่มาก
จริงเหรอไหนลองแล้วเวลาเจอของอร่อยสิคะ
อ่า
โดนอีกเม็ดนึง
เอ้ยเรามี
รักไหมคะ
เรามีครับ
ไหน
เอา
เอาซองไหนฮะ
ไม่มีซองหนึ่งที่เราเปิด
extreme spicy
ซองนี้เหรอ
อยู่อะ
อยู่ข้างล่าง ที่เปิดไว้
แต่มันแบบเรียกสดไม่ได้พี่ผมเรียกสดไปในห้องไปแล้วอะ
เอาเหรอ
ไหนอ่ะ
ตอนผมทานรถเนี่ย อันไหนนะ
อ่าเจอแล้ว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 เจอ
Extreme spicy ฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเจอแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ ตอนนั้น
ประมาณได้ไหมประมาณว่าแบบ
ไม่แต่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นทุกคนเวอร์เวอร์วังเกินไป
เหมือนตอน
อ่าลองดู
อ่าลองดู
อ่ะสมมุตินะสมมุตินะ
ครับผมแค่แบบทานใช่ไหมผมแบบ อืม
อ๋อ
เนี่ยคือ
โอเค
ไม่เห็นใหญ่เลย
ชีวิตจริงของเขาพี่
โอเคปกติคืออย่างนี้เลย
ใช่ฮะ
เราหูเลยเราหูเลย
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะประมาณนี้คุณขา
ส่วนแจ็คกี้
เดี๋ยวตอนนี้นะครับมีอีกหนึ่งคำถามที่บอกว่ามาถึงตอนนี้ปุ๊บเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาอาจทำให้มีการแบบหายหน้าหายตาไม่ได้เจอเหล่าบรรดาแบบพี่ๆน้องๆแฟนคลับกันเยอะมาก
ยังไม่ได้ตอบแจ็คกี้เลย
ครับ
ตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับเหล่าบรรดาแฟนคลับกันบ้างเอ่ย แต่ละคน
โอ้โห
เลิศ ต้องอย่างนี้ เด็กเอามีองค์กันทุกคนเลยนะ
ได้จริง
ได้
คิดถึงครับคิดถึงทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอเลย
ค่ะ
อืม
อ๋อ
อ๋อปอร์เช่เคี้ยวก่อนงั้น
ประมาณนี้เนาะไม่
ปอร์เช่เคี้ยวอยู่
ไอเราก็คิดว่าอ่ะโยนคำถามนี้ไปน้องจะพูดนานๆหน่อยมีเวลาเตรียมคำถาม สาบานเลยค่ะแค่เอานิ้วจิ้มเอาจบแล้วเหรอ
ยังไม่จบยังไม่จบมีอีก
โอเคยังไงคุณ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 
มีอีกมาวนมาทางผมก่อนละกัน
ไปที่พี่เติร์ดก่อน
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนอดใจรออีกนิดนึงครับตอนนี้พวกเราก็กำลังจะตั้งใจซ้อมนะครับแล้วก็
อืม
รออีกนิดนึงนะครับทุกคนได้ดูกันแน่นอนครับผลงานต่อไปของพวกเรา
เออ
อ่า ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
ครับ
อ๋อน้องเคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่อย่ากดน้องอย่าว่าน้องน้องเคี้ยวอยู่
โอ้โห
ยัง
ยังโอเค
ผ่านไปแล้ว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 ก็ เป็นช่วงเวลาที่มันไม่สามารถควบคุมได้ครับอย่างที่ทุกคนรู้กันเราก็เรียกว่าทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอยู่นะตอนนี้นะครับก็ตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะมีผลงานที่ต้องติดตามกันก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
สำหรับ TRINITY เนี่ยพวกเรา กำลังทำอัลบั้ม2อยู่อยากอดใจรอกันนะครับพวกเราคิดถึงบรรยากาศที่เจอทุกคนมากๆแล้วก็อยากปล่อยผลงานให้ทุกคนดูให้เร็วที่สุดนะครับผมไม่ต้องห่วงนะเราทำเต็มที่ครับต่อด้วยนะครับผม
เลิศมากนี่จะบอกนะคะล่าสุดนะคะมีข่าวเด็ดมาบอกว่าตอนนี้ขึ้นทวิตเตอร์อันดับ1แล้วแล้วก็ที่สำคัญค่ะรูปในทวิตเตอร์ตอนนี้มีแต่พี่เช่แล้วค่ะ
นี
ยินดี
อะไร
่
ด้วยนะคะ
ก็ได้ครับอย่าไปเอาอย่าไปใส่แอปทำหน้าชัดก็พอนะฮะ
อะไรนะ
พอพูดมันก็จะมีคนทำไง
แอปที่แบบทำให้หน้าชัดอะไม่รู้สึกว่าหน้าจะแปลกมาก
โอเค เป็นการชี้โพงให้กระรอกนะคะชัดเจนมากนะคุณขาเอาล่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวนะคอมเมนต์ไม่ตอนนี้ใครที่มีคำถามอะไรสามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ถามได้เลยนะครับถามได้เลย
ครับผม
แม่มีแต่รูปหน้าผมชัวร์เลย
อะไรนะ
เนี่ยมีแต่เกี่ยวกับหน้าผมชัวร์เลย
ใช่ ใช่หาเรื่องเองนะ
เหมือนยิ่งห้ามยิ่งยุอะ
ผมแปลกเองนู่นนี่นั่นนะคะนะแป๊บนึงนะ ได้ดูสนุกมากเลยค่ะดูความหัวเราะของเธอทำไงให้หายคิดถึงคะ สมมติว่าเกิดแฟน อะไรนะคะ
ถ่ายรูปอ๋อถ่ายรูปโชว์
งั้นถ่ายรูปงั้นถ่ายรูปงั้นถ่ายรูป
เฮ้ยณตอนนี้นะครับ
นี่อย่างที่ฟ้าบอกไปนะคะว่าผู้โชคดีนะคะจะได้รับตัวของรูปโพลารอยด์นะคะจากน้องๆนะทั้ง3ท่านเนี่ยนะ พร้อมกับลายเซ็นแล้วก็ยังมี
หนึ่งสอง
gift set นะคะจากเบนโตะกันด้วยนะจ๊ะทั้งหมด12รางวัลนะคะและตอนนี้เหลือเพียงแค่4ผู้โชคดีสุดท้ายแล้วนะคะ
อ่ะถ่ายต่อ
ประมาณนี้
เราถ่ายรวมกับพี่ๆเขาไหม <laughs> พี่ๆถ่ายด้วยกันไหมครับถ่ายด้วยกันครับ
เอาเลยค่ะคุณขา เอาก่อนเลยค่ะเอาก่อนเลยค่ะเอาก่อนเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะอย่างที่ป้าบอกไปนะคะวันนี้นะคะใครก็ตามที่ชื่นชอบนะคะเรื่องของการเล่นเกม Blade and Soul Revolution อยู่แล้วนะคะก็อย่าลืมนะที่จะไปหาเบนโตะของเรานะจ๊ะมารับประทานกันเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมีหลากหลายรูปแบบเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นขนาดใหม่ของเรานะคะกับไซส์จัมโบ้36 กรัมค่ะหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะคะแล้วก็มีรสชาติใหม่ล่าสุดนะคะเบนโตะรส extreme spicy ค่ะขนาด 20 กรัมหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีรุ่นสุดท้ายค่ะกับเบนโตะรสทรงเครื่องค่ะขนาด 20 กรัมที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะแล้วก็อย่าลืมใครก็ตามที่อยากได้โปรโมชั่นนะคะที่เป็นแบบว่าตัวของไอเทมลับนะคะโค้ดลับก็ต้องหาตัวที่เป็นหน้าซองนะคะเป็นรูป Blade and Soul Revolution เท่านั้นนะจ๊ะสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะ
โอ๊ยโทษครับ
เฮ้ย มันสนุกอะนะ
โทษครับ
ชอบ โอเคเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะก็บอกเลยว่าหลายคนน่าจะมีการเต็มอิ่มนะคะกับน้องๆ3คนมากไม่ว่าจะเป็นน้องเติร์ดนะคะแจ็คกี้นะคะแล้วก็ปอเช่นะคะยังไงก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะให้ทั้ง3ท่านฝากผลงานขออนุญาตประกาศอีกสักหนึ่งครั้งละกันนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะเซตสุดท้าย4ของทางเรานะคะจากทาง Facebook กับคุณณัฐทินัน เข็นบุปผาประมาณนี้นะคะเข็นบุปผานี่นะคะแล้วก็เพื่อนสายคุณ Poppy Love ค่ะ Twitter ค่ะคุณ @13ccy_friday ค่ะ @gdmayh นั่นเองค่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะทั้ง 12 ท่านเนี่ยเราจะมีการรวบรวมรายชื่อ แล้วก็ไปประกาศนะคะทางหน้าแฟนเพจ Facebook ของ BentoSquid อีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้ามารายงานตัวเราในทาง inbox กับเรากันด้วยนะคะ ตอนนี้ทั้ง 3 คนค่ะเอา
ครับผม
ชอบมาก ฝากผลงานกันหน่อย ฝาก Instagram ช่องทางการติดตามกันหน่อยว่าเราสามารถติดตามผลงานอะไรได้บ้างจากที่ไหนได้บ้างคะ
ครับ เริ่มจากอะไรดีครับ For Lock YouTube นะครับผม Channel For Lock Music นะครับผมก็จะมี
ค่ะ
คอนเทนต์เกี่ยวกับพวกเราเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น vlog หรืออะไรก็ตามนะครับผมแล้วก็จะมี Instagram นะครับ For Lock Artist นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามไลฟ์สไตล์ของพวกเราได้ หรือว่าตารางงานต่างๆได้นะครับผมจากที่นั่นนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะคะ
เยี่ยมยอดครับผม
แล้วก็มี V Live ด้วยครับ
ค่ะ
ก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับ
โอเค
ครับผมช่อง TRINITY ครับผม
แล้วทุกคนฝากไปทุกอย่างแล้วเราเหลืออะไรเอาฝากเบนโตะด้วยนะครับผม
โอเค
Blade and Soul นะครับ นอกจากว่าอร่อยแล้วได้ item ด้วยก็ไปลองกันเลยครับ
งั้นเอางี้
ใช่แล้ว
ยังไงคะคุณยังไงคะคุณ
อ๋อผมจะบอกว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับผมสามารถส่ง
กัน
inbox ไปถามได้นะครับที่ Facebook
เออ
Bento Squid เลยนะครับ
นั่นไงนั่นไง เอาล่ะ คุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงสุดท้าย คือการขายของอย่างตรงไปตรงมาค่ะ และช่วงนี้นะคะ อยากให้ทั้ง 3 คนนะคะ ช่วยกันเชิญชวนค่ะ ผู้ชมนะคะมาร่วมแคมเปญพิเศษกับ Bento X Blade and Soul Revolution กันหน่อยค่ะ มาเริ่มกันที่เติร์ดเลยค่ะ
ครับผม ย้ำอีกรอบนะครับ Bento X Blade and Soul Revolution นะครับ
ค่ะ
นอกจากว่าเราจะได้อร่อยจากเบนโตะแล้วเรายังได้ item ด้วยเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับผม
โอเค สักกี้ค่ะ
ฝากรสชาติใหม่ด้วยนะครับผม Extreme Spicy สำหรับ คอคนกินเผ็ดเลย ถ้าสมมติว่าใครชอบกินเผ็ดมากๆเนี่ย ต้องลองครับผม
เอ
อร่อยเด็ดเผ็ดจากทะเลแน่นอน
อเลิศ มาใช่ค่ะอีกหนึ่งรอบ
ครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราจะมีเรียกว่าวันที่บอกนะครับ แล้วก็มี item รุ่นลับนะครับผมแล้วก็ใครมีคำถามอะไรนะครับ ผมสามารถส่งมาที่ inbox นะครับ Facebook Bento Squid นะครับผม Bento ครับผม
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ
เย้
เย้
เย
อย่าลืมนะคะว่ามีวันที่บอกนะคะ
้
ก็ลองดูได้ มีอะไรก็ไปถามอะใน Facebook มันมีอยู่นะคะ เราชิวๆเราคุยกันง่ายๆ โอเคนะคะในวันนี้ขอบคุณน้องทั้งสามคนมากนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยเพราะไม่แน่ ในรอบต่อไปนะคะ ในตัวของเป็นตัวของเรานะคะ อาจจะมีแบบเขาเรียกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้กันอีกยังไงวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนต้องลากันไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ